โอเคนะครับผมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ การเทรดใน iqoption นะครับผมก็ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมจะเอามาทำเป็น Challenge แล้วก็ในการวางเป้าหมายวางแผนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูตารางนะครับ ตอนนี้ตารางที่ เตรียม ไว้เดินตามแผนนะครับ มีประมาณนี้นะครับผมก็ได้มาจากโค้ชก็จะเป็นขอขอบคุณ ท่านโค้ชโดมนะครับที่แบ่งปันนะครับ แล้วก็อยู่ในกลุ่มของ โค้ชจ็อบนะครับ เราก็เลยว่ารู้สึกว่ามันต้องมีแผนการนะครับในการเดินเงินต่างๆนะครับ ในการกดแต่ละครั้งนะครับ ในการกดแต่ละวันนะครับ challenge นี้ ตั้งใจไว้ว่าอย่างน้อยสัก สามสิบ วัน หกสิบ วัน เก้าสิบ วันนะครับ ค่อยขยับขึ้นไปนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นคลิปที่เอามาแนะนำและก็ให้ดูเป็นแนวทางเบื้องต้นว่าควรจะต้องเดินแนวทางแบบไหนนะครับ วันนี้ก็ขอฝากอันนี้วิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาติดตามการวิดีโอต่อไปนะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ